ฮัลโหลอ้าวเทคนิคนอนน้อย <laughs> เทคนิคนอนน้อย M5 ใช้อยู่3ตัวนะครับ นี่ EMA 200 Bollinger Band ค่ามาตรฐานหมด MACD นะจ๊ะนี่ทุน500นะนี่ทุน500วิธีการเทรดนะครับ เดี๋ยวรอนะครับ ราคาอยู่ต่ำกว่านะครับ ราคาอยู่ต่ำกว่า เดี๋ยวเราจะ sell แถวแถวกรอบบนหรือกรอบล่างหรือแถวแถวนี้นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ ลองดูนะจ๊ะ ตอนนี้เป็นเทรนลงนะจ๊ะ M5 นะจ๊ะ M5 เขียวขึ้นมาเขียวปล่อยเขียวขึ้นมาเลย ปล่อยเขียวขึ้นมา ดูโมเมนตัมลบนะจ๊ะ sell หนึ่งไม้ แล้วก็ปล่อยไปเลยนะจ๊ะ ถ้ามันถูกทางก็ TP นะจ๊ะ <laughs> ดูนะจ๊ะถูกทางไหมจ๊ะ ทุน500นะจ๊ะถูกทางนะจ๊ะ TP ไปแล้วหนึ่งไม้ เดี๋ยวเราจะ sell อีกนะจ๊ะ เอากราฟเป็นอะไรเนี่ยTP ไปแล้วนะจ๊ะบวกมาแล้วนะจ๊ะ545นะจ๊ะ รอก่อนรอต่อไป เราดูนะจ๊ะโมเมนตัมยังติดลบอยู่ เทรนลง เดี๋ยวมีแดงมาผสมนะเราจะ sell เลยนะจ๊ะ อย่างนี้เราก็ดูก่อนรอดูก่อนอาจจะเป็นการกลับตัวขึ้นมาก็ได้นะจ๊ะ อ้าว โมเมนตัมลงแล้วอย่างนี้เราไม่ sell นะครับไม่ทัน sell ไม่ sell เดี๋ยวจะลองเสี่ยงดูก่อนก็ได้ไม่ไกลนะจ๊ะวัดดูก่อนกี่จุด200จุดพอได้ นำไปเลยฮะ sell ดูนะจ๊ะ แล้วก็ปล่อยไปนะครับปล่อยให้มันเทรดไป หมายแรก ปล่อยไปเลยไม่ต้องกลัวนะจ๊ะTP อีกแล้วนะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ590แล้วนะจ๊ะ <laughs> ต่อไปเราจะ sell อีกนะจ๊ะขึ้นมาเลยจ้ะกรอบบน BB sell เลยจ้า1 2 3ตรงกันหมด นี่แล้วก็ปล่อยเลย3ไม้เต็มเต็ม ไปอีกแล้วเห็นไหมจ๊ะตอนนี้ TP ไปแล้ว3รอบ600แล้วนะจ๊ะ639เห็นไหมจ๊ะ เราก็รอนะเดี๋ยวนี้รอเริ่มไป sell กรอบบน ดูไปเรื่อยๆรอ แนวโน้มลง เดี๋ยวจะลองเข้า จังหวะที่มันผิดทางนะจ๊ะว่ามันระบบการแก้จะยังไงนี่คือถูกทาง ตามเทคนิค เดี๋ยวลองดูตรงนี้นะจ๊ะ ตอนนี้ โมเมนตัมขึ้นมาด้านบนแล้วเราจะไม่ sell นะจ๊ะเราปล่อยมันไปนะจ๊ะมันอาจจะขึ้นไปนะจ๊ะ ปล่อยขึ้นไปเลยเดี๋ยวจะ sell ด้านบนอีกทีหนึ่ง คิดว่าน่าจะขึ้นไปนะจ๊ะโมเมนตัมขึ้นด้านบนแล้ว <coughs> เดี๋ยวจะ sell ให้มันถูกลากให้ดูนะจ๊ะว่ามันจะลาก แค่ 2-3 ไม้เป็นยังไงนะจ๊ะ แฟบเดียว ไม่ sell หรอกจ้าอย่างนี้ sell ไม่ได้นะจ๊ะ ปล่อยไป ปล่อยไปเลยจ้า เห็นไหมจ้า เสร็จแล้วทีนี้ buy ไม่ทันแล้วจ้าจริงๆต้อง buy ตรงนี้นะจ้าเนี่ยแต่ตรงนี้ ไม่ทัน ไม่ทัน buy ไม่เป็นไร ไม่ทัน buy เดี๋ยวจะเราจะ sell ให้ดูนะจ๊ะ sell เพื่อให้มันลากให้เด่นนะจ๊ะ อ้าว เห็นไหมครับแก้ไม้เองโดยที่เราไม่ต้องออกนะครับ นะครับแก้ไม้เองออกไม้เองครับปึ๊บ400 จุดที่เราตั้งไว้400 จุดแต่อันนี้น่าจะมี slippage ดูนะจ๊ะว่ามันจะแก้ไม้ได้หรือเปล่าเราออกไม้นี้นะจ๊ะเนี่ยอันนี้คือการผิดทางนะครับ จริงๆมันต้องเล่นหน้า buy นะครับเพราะว่ามันอยู่เหนือเส้น ดูนะโอ้ย มันจะแก้ไม้ไหม น่าไหมดูฮะ ง่ายๆครับ ไม่ต้องมีความรู้ ดูนะจ๊ะจะ TP ไหม จะ TP ไหมเนี่ย มาเล่นผิดทาง <laughs> ทุน500โดนไหมไม่โดน เอา โดนไหมไม่โดน โดนไหมไม่โดน เห็นไหมจ๊ะไงฮะ TP ไปแล้วนะจ๊ะ ไม้แรกที่เราออกไม้ที่2ระบบแก้ให้นะจ๊ะ EA กึ่งอัตโนมัตินะจ๊ะนี่ ตอนนี้ทุน500กำไร มาแล้ว180เหรียญ กินเต็มครับหลอดใหญ่นะฮะ 0.1 เลยนะจ๊ะ พอก่อนเดี๋ยวคลิปมันยาว Stop อยู่ไหนแล้วเนี่ย